<laughs> สิ่งที่เธอวาดว่า อะไรสักอย่าง มันน่าสนใจตรงที่ นี่ฉันมีอะไรจะบอก วิดีโอรอบดึก เรื่องถึงเรื่องไส้กรอก ทุกครั้งที่กิน ไส้กรอก จะต้องแปรงฟันและอาบน้ำใหม่ เข้าใจปะ ไอ้เหี้ยแม่งเครียดตรงนี้ ทีนี้ ฝากเตือนถึงผู้บริโภคนิดนึงว่า จะซื้อของตามที่ฉันแนะนำว่า ตามกูเนี่ย ช่วยดูด้วยว่ากูใช้อะไรมาก่อน กูใช้ครีมท้องตลาดมาก่อน เข้าใจไหม ครีมท้องตลาดคือครีมที่ ตามตลาดนัด เช่น ครีมกัดหน้าขาวที่ องค์กรอะไรออกมารองรับว่ามันผิดกฎหมายนั่นเอง หน้าก็เลยแพ้ง่ายผลที่เกิดขึ้นดังปัจจุบันคือใช้กระดอ เอ้ย ใช้กระดอ <laughs> ใช้อะไรไม่ได้ ใช้อะไรไม่ได้เลย ใช้อะไรไม่ได้เลย ที่เป็นผลิตภัณฑ์ท้องตลาดที่แบบ อย่างแบบ อุ๊ย อยากเข้าเซเว่นอะ เอาสักชิ้น แต่ใช้ต่อเนื่องไม่ได้เลย หน้าพังพินาศเลยเนี่ย ไลฟ์พอยต์เลย มันพังไปเลยอะ เหมือนว่าผิวหน้าไม่ดีแล้วอะ <laughs> นี่ต้องใช้อ่อนถึงขั้นว่าแพงมากเลยอะ ซึ่งเป็นเครื่องหมายของยูเซอรินอะ ถึงหายนะ แบบ คือว่า เทียบกันว่าสะอาดมากนะ รบกวนปั่นหูด้วย <laughs> ไม่ใช่เอาแค่อย่างเงี้ย จะปะ 25% นะ โอนตังเข้าเกณฑ์ดาวาสกา ได้ 25% จากเงินปกติ เสียใจด้วย เพราะว่าฉันเหลือ ฉันให้ดูได้เลยนะ ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> เหลือนี่แค่นี้เลย เหลือแค่นี้เลยเท่านั้น แล้วก็ไอ้ข้างล่างอีกหน่อยนึงเด้นี่ฉันจะบอกเนี่ยเห็นปะเจลล้างมือฉันใช้ตลอด หมดตลอด สำคัญมาก ชีวิตก็แค่นี้ก็พอมั้งสำหรับจุดเริ่มต้นของคนมีตังค์ดีปะ จะได้รวยๆ <laughs> สำหรับจุดเริ่มต้นของเด็กกำลังจะรวย